Rip Current มาเล่นทะเลให้ปลอดภัย รู้จักกระแสน้ำไหลย้อนกลับกันดีกว่าครับ ครูปั๊มนะครับ เป็นคุณครูที่ค่ายใต้ต้นไม้และเป็นคุณครูสอนดำน้ำจาก SSI ด้วยครับ เคยไหมครับที่เล่นน้ำอยู่ดีๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนโดนน้ำทะเลพาออกจากฝั่งเร็วมาก อันนั้นนะครับอาจจะเป็น Rip Current ก็ได้ มาดูกันดีกว่าครับว่า Rip Current เกิดได้ยังไงบ้าง Rip Current เกิดขึ้นจากการที่กระแสน้ำนะครับพัดเข้ามาที่ชายหาดแล้วค่อยๆ กัดเซาะจนมีรูปทรงเหมือนเห็ดครับ แล้วตรงรูปเห็ดนั้นนะครับจะทำให้กระแสน้ำไหลวนกลับออกมาตรงกลาง กระแสน้ำที่ไหลกลับมาตรงกลางนะครับจะพุ่งเร็วมากเหมือนเวลาเราเอานิ้วปิดสายยางเลยครับ เราจะถูกพัดออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว วิธีที่จะหลุดออกมาจากกระแสน้ำนี้คือให้ว่ายออกไปด้านข้างนะครับ ขนานกับชายหาดว่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่าไม่โดนพัดออกแล้ว ค่อยว่ายกลับมาอย่างช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบเพราะเดี๋ยวยังไงเราก็จะถึงฝั่งได้ และสิ่งที่ไม่ควรทำคือการว่ายสวนกลับมาที่ฝั่งตรงๆ เพราะเราไม่มีทางสู้กระแสน้ำที่พัดออกมาได้เลยครับ ว่ายังไงเราก็จะไปไม่ถึงแล้วเราจะเหนื่อยซะก่อนอาจจะทำให้เราหมดแรงจมน้ำได้ครับ ขอให้ทุกคนเล่นทะเลให้สนุกและปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ